ยาย
โอ้ย มันไม่หัวว่ะ
ต่อยบักกะท้อนเบิ่งพี่น้องลกแล้วลกแล้ว
กันในรุ่นเก่ามันไม่ไหม
<laughs> จะลกดกพี่น้องพอเอาเจ้าหน่วยเก่าได้ไหมยายมันคือเป็นสั้น ปัดเออปัด เอาถุงมาใส่ละยาย พี่แต่ถุงมายายปัดเด้อพี่แต่
เอาไปดอง
เอาไปดอง ต่อยอะไรสัตว์ยายหุ่นเทิงหุ่น ว่าดีเด้ว่าดีหัวเด้อว่าดี ต่อยยายต่อย โอ้ยลงมาแล้วโอ้ ทอดบักกอกนี่ลงกระไร โป๊กลูกว่าดีได้ยัง เว้ยบักกูดเด้อลูกวนบักกะท้อนที่เนี่ยบักกะกูดเด้อเนี่ย <coughs> ต่อยดีได้ยายเอ้ยพวงเพีย ตั้งตาดออกเพียเออแง่แงมโอ้ยแง่แง่แงมตันแงมแง่ แงมแง่ท่านแง่แงม นั่นน่ะมองเจ้าคอยบอกเจ้าน่ะหลายด้วยหลายด้วยนั่นน่ะ
พูดล่ะ ดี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 
เฮียเฮียท่านหลานกันเลย
เนี่ยเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอา
มาน่ะนะมาเนี่ยมาเนี่ยกูไปแง่ไหนเบิ้ง อยู่ใส่แน่ละบ่เนี่ย <laughs> มันก็จักหน่วยเก่าหน่วยใหม่ คือกันเอามันก็เล่นไปนั่นได้ละยาย
น้องก็น้องไหลด้วยยังใส่เบิด
เพียเพียมันเขาเนี่ยอย่างที่ซื้อใบไม้น่ะเออมันเขาหันละ เออ อืมเขาป้าเขาป้า โอ้ยได้กินบ่เนี้ย มาจับกล้องไว้ข่อยอีกทีนะ
ยายตัวไปยายตัวต้องจัดการเอง
บ่มีฝีมือในการนั่นเลยเดี๋ยว ใส่ละหน่วยมันเอา แนมเก่าดิบัดใบมันบังแล้วย้ายไปเลย เจ้าบ่เห็น เบิ้งเบิ้งข่อยเฮ็ดให้เบิ้ง จำไว้หน่วยนั่นละโทษอ่ะ
นี่ในป่าอ้อยเห็นไหม
ตกวะพอดี ตกวะเดี๋ยวเดี๋ยวยาเดี๋ยวพัวดิให้ยาปัดเด้อยาปัดขี้ไล่หลายต่อยบอกต้องกับบ่เป็นหน่วย
ไม่มี
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ใช่ล่ะ มันคือว่าเขาแง้มล่ะ เอาไปร้องเพลงพอได้เปล่าเนาะ ไปบ่ดี
วันดีรุ่นรุ่นนี้ตัวใต้บักต้องเตะ
โอ้ย ไปตาข่อยตก
เออลองมาดูรุ่นไหม
คือตาข่อยตกใช่หรอมัน
เห็นตาต้องหัวหน่อยยายตัวโอ๊ย
ใหญ่หลาย จ้าแดง เอาก็รอดไปหันด้วยยายตั้มๆแหม เอาต่อยลงให้แล้วแหม
จะมันรู้สึกว่าลมหรือ
เอาข่อยคือต่อยลงหลายแท้ ปาดเก็บแล้ว เอาใส่สัตว์ลานก็ได้น้อยเก่าลูกน้อยเก่าบ่เอา
เอาอย่าเอาไปเล่น เอาต้องดีกินน้ำแซ่บบ่ ดูไปกัน
ดองใส่กระปุกเด้อ
เออไปไปไปพอละ
เนาะ
นี่แหละนุ่งกัด
ยาย เอามีหมากพร้อมเด้อยายดอกแก่กับพี่เด้อไหม เนาะ ต้องเก็บได้ให้ดอกหักดอก สิแกงใส่ปลา เลียแต่ดอกมันน่ะน่ะเออได้เลียซะละเออ บอกให้เลียบ่ได้บอกให้เด็ดจังซั่นเจ็บแล้วน่ะ โอ้ย มันยายปักเก็บผักกัน เออท่าละ พวกง่าหุ่น
นี่แหละโอ้ตายตายมานี่ละ
<laughs>
ตายตายตาย ตายมานี่ละ
ไปแกงใส่ปลาได้พี่น้อง ใส่ปลาคอ